อีกครั้งที่ได้เจอแบบแฟนๆทุกคนแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนรวมถึงได้มาที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีดีใจมาก
เออ พูดดังนิดนึงครับ เออ
อาโปล่ะคะ
โฟก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่าเราเดินห้างนี้มาบ่อยมาก แล้วก็
<laughs>
ส่วนตัวเป็นคนชอบเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้วด้วย แล้ววันนี้ได้แบบมาเปิดต้นคริสต์มาสแล้วก็เป็น ดีไซเนอร์ เป็น artist เขาดีไซน์ออกมา ก็รู้สึกว่าแบบโหเจ๋งอ่ะ
วันนี้ได้ร่วมอยู่บนโชว์ด้วยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
แล้วรู้สึกว่าเออเจ๋งอ่ะ เพราะว่า โบกี้เขาร้องเพลงเพอมากเพิ่งมาได้ยินกับหูตัวเองเนาะก็แบบโอ้โหแบบร้องเพราะจริง
อ่า
เมื่อกี้ชมเขาไปหนึ่งกลุ่ม
อ่า
พี่โบกี้เป็นศิลปินที่ดีที่เก่งมากแล้ว แล้วก็เพลงร้องเพราะร้องเก่งแล้วก็เพลงดี
ใช่
แล้วที่สำคัญคือได้มางานที่บรรยากาศคริสต์มาสผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่นมากๆ เพราะว่า 2 ปีของโควิดที่ผ่านมาเราแบบไม่ได้ไปอีเวนท์ที่เป็นไม่ค่อยได้
ไม่ได้รื่นเริง
ใช่
รื่นเลยกับคริสต์มาสก็วันนี้รู้สึก happy เดี๋ยววันคริสต์มาสจะมา เดินเล่นแถวนี้ทีหนึ่งครับ
อ่า อ่ะฝากนิดนึงเชิญชวนก็ได้ถ้าใครสนใจอะไรเนี้ยเออมาทงถ่ายลงถ่ายรูปกันอะไรเป็นไงยังไง
ครับ ก็ถ้าใครชอบรักการถ่ายรูปหรือรักอะไรที่เป็นคริสต์มาสก็อย่าลืมมาที่ Central Embassy นะครับ มี Art Installation ของศิลปินชื่อดัง
ใช่ เพราะว่าคือจริงๆเขาอะไปมาหลายประเทศแล้ว แล้วก็ที่ไทยเนี่ย อันนี้คือที่ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ที่เขาทำมา
ใช่
ก็
ได้ยินมาว่าเป็นที่แรกที่เขาแบบ collab ที่เป็นในเชิงของ
อ่า
art ที่มาตั้งในห้าง
ใช่ คือปกติเขาจะเอาไปวางชิ้นเดียว
อ่า
อันนี้คือเขาแบบเอามาเยอะแยะมากแล้วแบบมีทุกชั้นเลย คือถ้าใครแบบชอบศิลปะอย่างโปอย่างพวกเราเนี้ย
อ่า
ครับ
เดินดูได้เลย ถ่ายภาพได้เลย
เขาเรียกว่าสายศิลปะอย่างอโปเนี่ยถูกใจเลยใช่ไหม
ถูกใจผมชอบมาก ผมก็ถ่ายมาเต็มเลย
เออ
<laughs> ครับ
สวยจริงๆมีทั้งรูปมีทั้งวิดีโอครับ
เอารูปคู่มีรูปคู่กันบ้างหรือยังวันนี้ อ่าโอเ
เดี๋ยวรอดูได้
อีก 3 ปีครับ
ค
<laughs>
<laughs>
พี่มาค่ะเมื่อกี้จองตัวทุกคนแล้วค่ะ บอกว่าที่นี่ให้เขาดาวนี้เจอกันแน่
เออเมื่อกี้ประกาศเลย
กันแน่ยังไงคะ
คืองานที่แล้วเนี่ยแบบว่าฝั่งซ้ายมือผมแบบจิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊กมา
วันนี้ก็ยังโดนเหมือนเดิม
ฝั่งนี้มาบอกเลยก็
เออ
เขาดาวปี 2022 เจอกับ Be On Cloud ทั้ง full set
2023
2022 ไป
2022ไปรับ
22 อ๋อโอเค
2022
23
เจอพวกเราได้แบบ
แต่ว่าน้อง
เจอพวกเราแบบ Be On Cloud ได้ full set แล้วก็มีแบบแขกรับเชิญที่แบบโอ้โหเขาเอามาเพื่อความสนุกสนานโดยเฉพาะ
เออ
ตอนนี้ detail เปิดเผยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
กำลังจะบอกแล้วกำลังจะบอกแล้ว
อ่า
เริ่มเลยไหม
ติดตามได้
เมื่อไหร่จะหลุดเพราะว่าทุกคนรอลุ้น
สามารถติดตามรายละเอียดแบบเต็มๆได้ที่
อินสตาแกรม
โซเชียลของ Be On Cloud ครับผม แต่ว่าเราขอ hint เล็กๆว่า ไม่ได้เป็นทางการมาก อยากให้ทุกคนแบบเข้ามาชิลๆกับพวกเรา แล้วก็ enjoy ข้ามปีไปพร้อมกับพวกเรา แต่ว่าจะเป็นที่ไหนยังไง อยากให้ติดตามจริงๆ Be On Cloud
หลาย เออหลายคนลุ้นเซอร์ไพรส์ไง
โอ้คืออย่างนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นทางการ แต่ว่าจะทำให้ทุกอย่างมันสนุกที่สุด
ใช่
มา relax มา enjoy กับเขาดาว
ใช่
2022 ด้วยกัน แล้วส่วนแขกจะเป็นใคร ก็นัก spoil ของทีมก็ขอเงียบๆไว้เพียงเท่านี้ ยังไงก็ดูในโซเชียลได้
พี่ไมค์ร้องเพลงอะไรคะงานนี้
โอ้
ไม่หลุด
<laughs>
แต่งานไม่ใหญ่แน่นะวีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาบอก5,000ปุ๊บทุกคนบอกว่าน้อยไป ยังไงดี
ใครคนอีก
ก็
ปีหน้า 2023
<laughs> ก็รอดูว่าจะเป็นอะไรยังไงเรายังไม่รู้ดิว่า 5,000 นั้นมันจะคืออะไรใช่ไหม ก็รอติดตามครับผม
เมื่อกี้บอกว่างานเล็กแต่ว่าตัวเองรู้ตัวว่ามันต้องทำโปรเจกต์ใหญ่ๆในนั้นด้วยใช่ไหมคะมันเป็นสเกลใหญ่เลยด้วยยังไง
จะหลุดแล้ว
ก็
คือมันไม่ balance กันแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้บอกเล็กๆแต่ว่าเอ๊ะมันใหญ่ยังไง
บอกว่างานเล็กแต่สเกลมันดูใหญ่
คือเรื่องความสนุกยิ่งใหญ่ความสนุกยิ่งใหญ่
ชิดนะชิดนะชิดนะ
ความสนุกยิ่งใหญ่
อันนี้จุดประสงค์ของทีมคืออยากให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดอะไรที่แบบพิเศษเราก็ต้องสรรหามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าๆน้าๆทุกคนอยู่แล้ว
<laughs>
เอ๊ะนอกจากเขาดาวแล้วจะมีเปิดตัวอะไรหรือเปล่า
จะมีเปิดตัว line up โปรเจกต์ในปีหน้าด้วยไหมในงานนี้
โบตอบนะเดี๋ยวพี่มา
กลัวหลุด กลัวหลุดใช่ไหม เออกลัวหลุดใช่ไหม
spoil เยอะๆตอบหน่อย
ก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะบอกชื่อของหนังหรือยังหรือว่าเขาจะบอกชื่อโปรเจกต์ใหม่ๆหรือยังแต่ปีหน้ารับรองว่าแน่นแน่นอน
ครับผม อ่ะ
อ่า
เพราะว่าแค่เราจะลาไปทำนู่นนี่นั่นเขาก็แบบว่าหยุดก่อนวิ
แต่คนมองว่าโปรเจกต์ปีหน้ามันมีโปรเจกต์ที่โปรเจกต์ใหญ่แล้วก็โปรเจกต์ที่เซอร์ไพรส์เยอะมาก
น่าจะใหญ่
<laughs> เยอะมาก
วางแผนยังไงสำหรับ
พี่พายไม่ตอบนะ
การ วางแผนยังไงกับการจัดการตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมันไม่ใช่แค่ทั้ง ไมโป มันมีแบบน้องๆในค่ายอีก
ใช่
Bible Bill หรือใครๆก็ตามที่แบบว่ามีโปรเจกต์ที่ทำ Be On Cloud ทำร่วมกับเขาหรือว่าเขาไปทำร่วมกับคนอื่นเงี้ยแต่ว่าคือพอย้อนกลับมาที่โปรเจกต์หนังคือทางทีม Be On Cloud อ่ะเขารวบรวมคนที่เก่งในสายนั้นๆสมมติตากล้องก็เลือกตากล้องที่เก่งในทางที่
อืม เหมาะ
เหมาะกับศิลปะของอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยาก spoil เยอะหรือว่าแบบอย่างคนเขียนบทก็จะถนัดในทางนั้นอะไรเงี้ยซึ่งทุกๆคนที่ทางทีมเขาเลือกมาเนี่ยทุกคนเขาเก่งเฉพาะทางอยู่แล้วเพื่อเราอยากส่งซอฟต์พาวเวอร์เนี้ยส่งศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยไปสู่สายตาโลก
เออเราไม่หลุดเลยนะเพราะ
พี่ไมค์เงียบเลยนะคะ มีอะไรจะพูดไหมคะเสริมจากอาโปนิดนึงเสริมอาโปหน่อย
ก็อย่างที่โปบอกจริงๆจุดประสงค์ของเอาผมก่อนผมอยากให้ทุกคนมีความสุขจากงานที่เราทำทีมเหมือนกัน และพอมันเป็นหนังเนี่ยเราอยากให้มีความสุขแล้วก็อยากให้ซอฟต์พาวเวอร์หรือความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยส่งออกไปถึงคนดูทั่วโลกมากที่สุดที่เราจะทำได้แต่ว่าไม่ใช่แค่ความสวยงามคือความสนุกด้วย คือคอนเทนต์ตัวบทอ่ะผมรู้มาคร่าวๆประมาณนึงแต่อย่ามาถามผมเยอะนะเดี๋ยวผมหลุด <laughs> ก็ บทมันค่อนข้าง เข้มข้นมากใช้คำว่าเข้มข้นมากก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขจริงๆครับสำหรับหนังแล้วก็โปรเจกต์ของน้องๆเนี่ยคือโชคดีที่ว่าน้องๆเพื่อนๆเราเนี่ยมี ความสามารถหลากหลาย
ใช่
ทั้ง16คนใครเหมาะจะทำอะไรก็ไปอยู่ในที่ที่เขามีความสามารถโดดเด่นตรงนั้นก็ทั้งพี่ปอนทั้งผมทั้งทีมทุกคนเนี่ยก็ ร่วมกันทำงานที่เหมาะ เพื่อส่งความสุขให้ทุกคนครับ
อ่าอ่ะ
อ่าขออีก
มีโปรเจกต์แยกสำหรับทุกคนไหม
ก็ต้องรอดูครับว่าใครทำอะไร
ตอนนี้จากที่แบบพูดเรื่องหนังมาหลายหลายรอบทุกคนรอแล้วแต่ทุกคนก็ยังเฝ้าว่าเอ๊ะตกลงว่าเราจะได้ฟังเพลงหรือเปล่าจะมีดนตรีที่อยู่ใน
ครับ
line up หรือเปล่า
ก็ต้องรอดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าโปรเจกต์ปีหน้าก็ยิ่งใหญ่แล้วก็ยาวเหมือนกันเพราะว่า
คันปาก
<laughs> คันปาก
แต่ก็ไม่หลุดไง
เพราะ ว่าจริงๆต้องบอกว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่า World Tour เพิ่งจบไปเฟสแรก แต่จริงๆแล้วมันยังมีเฟส2เฟส3คือ ต่อไปเรื่อยๆคืออยากให้ดูว่าเราจะไปต่อกันที่เมืองไหน
ครับ
แล้วเราจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า ก็มันเป็นความสัมพันธ์ของ การที่เราไป World Tour ในฐานะคนไทย
ครับ
แล้วก็แบบไปเป็นกลุ่มใหญ่ 50 คนเงี้ยเราก็เลยอยากส่งหนังออกไปด้วยพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
ใช่
ก็ลองรอดู
ตกลงเพลงมีไหมคะพี่ไมค์ตกลงเพลงมีไหมคะพี่ไมค์ เห็นเมื่อกี้กล้องบอก
ผมรักดนตรีตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ถ้ามันมีโอกาสก็เรื่องเพลงก็เป็นเรื่องที่รักหนึ่งในเรื่องที่รักที่สุดในชีวิตก็ไม่ได้ปฏิเสธถ้าจะมีครับแต่ว่าตอนนี้โปรเจกต์มันมีไหมเราก็โฟกัสเป็น เรื่องๆไปครับ ก็ต้องบอกทางทีมงานคุณปอนอะไรเงี้ยว่าบอกแล้วกันครับ แต่ว่าอยากมีครับดนตรีเป็นสิ่งที่สวยงามครับ
อ่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งค่ะก่อนหน้านี้ค่ะแฟนๆก็แบบว่าบริจาคของบริจาคเลือดในนามของพวกเราค่ะทั้งแฟนๆไทยและแฟนๆต่างประเทศเราแบบมีอะไรอยากจะพูดถึงพวกเขาบ้าง
ขอเข้าเรื่องอะไรดี
ก็ผมขอขอบคุณมากๆอีกทีหนึ่งจริงๆก็คอมเมนต์ถ้าเราเห็นนะเราก็จะคอมเมนต์บอกทั้งใน Twitter หรือในโซเชียลอื่นๆก็ดีใจมากที่เขาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเขาช่วยแชร์ สิ่งที่เขามีให้คนที่ไม่มี บางคนมีน้อยก็แชร์ในสิ่งที่เขามีน้อยบางคนมีมากก็แชร์มาก ต่อให้มากน้อยมันคุณค่าอยู่ที่ว่า เราได้แบ่งให้เขามากเราได้แบ่งให้เขาแล้วเขาได้รับสิ่งตรงนั้นหรือเปล่าบางคนเขาขาดจริงๆบางคนเขาอาจจะต้องการเลือดจริงๆต้องการสิ่งของแม้มันเป็นสิ่งเล็กอะไรอย่างเงี้ยผมว่า โลกมันสวยงามได้ถ้าเราแบบแบ่งนิดแบ่งหน่อยซึ่งกันและกันครับต้องขอบคุณมากๆจากใจตรงนี้มากๆนะครับที่โอกาส
แบ่งปัน
ในบางกิจกรรมแฟนๆเขาได้แบบแจ้งเราไหมว่าเออเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมนี้มาเพื่อจะทำสิ่งนี้อะไร
ของผมอาจจะไม่ได้แจ้งแต่ว่าเขาทำกันแล้วเขาก็จะถ่ายภาพแล้วก็ลงแฮชแท็กเราแฮชแท็กโปแฮชแท็กน้องๆคนอื่นด้วยบางคนนะครับแล้วก็เห็นใน
อืม แต่
Twitter บ้าง
ซึ่งพวกเราก็รับรู้อยู่แล้วใช่ไหม
รับทราบอยู่ตลอดด้วยใช่ไหมคะ
เห็นตลอดแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทั้งหมดไหมแต่เห็นตลอดล่าสุดเห็นไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดผมก็ดีใจมากเกือบไปวันเดียวกันกับผมแล้ว
อ่าใช่ใช่ อ่า
เกือบฟุกเจอกันแล้ว
ออกงานกี่ทีแฮชแท็กก็ยังคงครองแบบว่าทะลุ2 ล้านตลอดค่ะครั้งนี้เอาเท่าไหร่ดีคะยังทะยานตลอด
แฮชแท็กยังพุ่งตลอดเวลาออก
ก็จริงๆแล้ว คือถ้าเกิดว่าไม่มีพลังของแฟนๆก็คงไม่มีพวกเราทุกวันนี้คือจริงๆก็แบบต้องแบบขอบคุณมากๆเลยครับแบบทุกๆทุกๆสิ่งที่ทำให้พวกเราอย่างเงี้ยคือจริงๆพวกเราแบบรับรู้แล้วก็เห็นอยู่ตลอดแล้วก็พวกเราก็พยายาม มอบพวกเราทุกครั้งที่ทำงานเราพยายามเต็มที่อ่ะเพื่อส่งความสุขผ่านกลับให้ทุกคนเพื่อเป็นการขอบคุณกับทุกๆคนครับขอบคุณมากๆในแบบทุกๆคนทุกๆชาติเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
อยาก
โอเค
โอเค
ให้หลุดอยากให้หลุดอะไรอีกไหม
ค่ะ อ่ะพี่ใหม่อยากพูดอะไรไหมคะอ่ะพี่ใหม่อยากพูดอะไรอีก
ก็เราไม่หลุดไงอ่ะ ให้30 วิอยากพูดอะไรไหม
พี่ใหม่ให้พี่ใหม่พูดอ่ะ
เห็นคันปากอยากหลุด
ให้โปร
เขา
ก็
โอเค
ดาวมันยังไงอะสัก30 วิไหมคะ
นี่เขาดาวมีไม่เกิน 5,000 คนยังไงใครแบบยังไม่มี
อ่า
plan ก็ถ้า Be On Cloud ประกาศปุ๊บก็รีบจับจองตรงนั้นไปเพราะว่าเรา
ใช่
อยากทำให้สุดความสามารถของการสร้างความสุขซึ่งกันและกัน ครับ
ต้องมีธีมไหมคะ
ก็
เกือบแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ธี ม
เชิญ
เหมือนก็อยู่บ้าน
เออ
คล้ายๆว่าเราเป็นคนกันเองเข้ามาจอยกันแล้วต้องบอกว่าคือใครจองก่อนซื้อก่อนก็ได้เข้ามานั่งก่อนแบบว่าไม่ได้มีการสุ่มใดๆทั้งสิ้นก็มา
สบายสบาย
enjoy ด้วยกันข้ามปีไปด้วยกันว่า เพราะว่าอันนี้คือปีแรกเนาะที่เราจะได้อยู่แล้วก็ได้มาเจอกัน
เขาดาว
กลัวแฟนๆจะมาปูเสื่อปูหมอนนอนรอข้ามวันข้ามคืนไหม
ผมไม่ได้พูดนะ
แสดงว่ามีขายบัตรเมื่อกี้พูดว่า เรามีขายบัตรไหมหรือว่าแบบ first come first serve
ก็มีขายบัตรแล้วก็ first come first serve แต่ว่าต้องรอดูว่าคืออะไรนะครับ
ถ้าพี่พอมีออนไลน์ด้วยไหมคะ มีแบบออนไลน์ให้แฟนๆได้ดูไหมเผื่อมันไม่พอ
อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่า
แต่ว่า ยืดยาวยืดยาวไม่ใช่แค่ชั่วโมง2ชั่วโมงแน่นอนยืดยาวยืดยาวเขาดาวครับ
ครับ
โอเค
ก็ มาร่วมสร้าง ความทรงจำข้ามคืนของ 2022 กับพวกเราทั้ง 16 คนฝากด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็ฝากหนังไทยของพวกเราครับชื่อกำลังจะออกมาแล้วว่าคืออะไรแล้วก็ฝากติดตาม KinnPorsche The Series World Tour ในเฟส 2 เฟส 3 ต่อไปว่าพวกเราจะบินไปที่ไหนก็รอติดตามครับแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายของน้องๆในค่าย Be On Cloud ครับ
โอเค อ่ะ insert ค่ะ
ไม่
หนุ่มๆเสร็จแล้วมาฝั่งนี้นะ อ่ะเอาวิดีโอก่อนวิดีโอใหญ่ก่อน
โอเค
เดี๋ยวให้วิดีโอเสร็จยัง
ครับผม